ซิงเกิลถัดไปเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดค่ะที่เปลี่ยนแนวบ้างร้องเพลงช้ามาเยอะแล้วนะคะเพลงต่อไปนี้เป็นเพลงแบบ อาร์ แอนด์ บี เลยเพลงใหม่มากๆอยากจะเอามาฝากกันนะคะเพลงนี้ความหมายดีด้วยใครที่คิดว่าหันหน้ามาเจอกันทีไรทะเลาะกันทุกทีนะคะฟังเพลงนี้ดูค่ะคิดต่างค่ะ
ฉันก็มีความคิดเธอก็มีความคิดเป็นของตัวเองและไม่ควรจะอยากเปลี่ยนแปลง พยายามให้เธอคิดเหมือนฉันหรือทำให้ฉันคิดเหมือนเธอก็จบด้วยความรุนแรง ยิ่งอธิบาย ยิ่งไม่เข้าใจ ยิ่งใช้คำเลวร้ายทำให้เสียใจกัน แล้วมันก็คงจะมาถึงวันที่ฉันเหนื่อยล้า ไม่อยากจะทะเลาะอีก เราลองมาเคารพกัน มากกว่านี้จะดีไหม เรามาลองเข้าใจว่าเราผู้คิดต่างเรามาลองเข้าใจว่าเรานั้นคิดกันคนละอย่าง เรามาลองเข้าใจว่าความคิดเราต่างลองยอมรับแล้วมาพบกันที่ครึ่งทาง ถ้าเรานั้นต่างก็ยังรักกัน ฟังทันไหม เราก็มาจากพื้นฐานจากวันวานกันคนละทาง คงทำให้เรามองต่างไป แต่ด้วยความที่เราหัวแข็งแรงแรงใส่กันมากมายก็ทำให้เราปวดใจ หรือว่าเราไปกันมากไปเลยมองเห็นกันและพบกันแค่จุดเดียวเท่านั้นเลย มาลองมาลองลองถอยถอยกันคนละก้าวเพื่อเราจะมองกันได้ชัดกว่าเคย เราลองเธอ ลายกำแพงจากการขวางใจออกไป เต้นหน่อยเลย เรามาลองเข้าใจว่าเราก็คิดต่างเรามาลองเข้าใจว่าเรานั้นคิดกันคนละอย่าง เรามาลองเข้าใจว่าความคิดเราต่างลองยอมรับแล้วมาพบกันที่ครึ่งทาง ถ้าเรานั้นต่างก็ยังรักกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฝั่งโน้นฝั่งโน้น เต้นบ้างสิเขาเต้นกันใหญ่เลยข้างหลังอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เรามาลองมาเจอว่าเรานั้นคิดต่างลองมาลองมาเจอว่าเรานั้นคิดกันคนละอย่าง เรามาลองมาเจอว่าความคิดเราต่างลองยอมรับและมาพบกันที่ครึ่งทาง เรามาลองมาเจอยอมรับว่าคิดต่างเรามาลองมาเจอว่าเรานั้นคิดกันคนละอย่าง เรามาลองมาเจอว่าความคิดเราต่างลองยอมรับและมาพบกันที่ครึ่งทาง ถ้าเราต่างก็ยังรักกัน คิดต่างค่ะ อากาศเหมือนอยู่阿拉斯ก้านะคะตอนนี้ เข้าใจในผู้แต่งตัวทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะใส่วิกกันนี่คันไหมคะ <laughs> นะคะคิดต่างค่ะถึงจะฟังทันไม่ทันบ้างนะคะแต่ว่าถ้ายังฟังไม่ทันยังไง true music dot com นะคะมีแบบมี เอ็ม วี ให้ดูด้วยมีเนื้อเพลงให้อ่านด้วยมีพระเอก เอ็ม วี ถอดเสื้อให้ดูด้วย อ่าอันนี้เป็น <laughs> อันนี้เป็นจุดสำคัญไม่นะคะก็เอาเป็นว่าบอกว่าใครที่อยากฟังซิงเกิลของ Patcha พี่นัทแล้วก็น้องๆ เอ เอฟ ทุกๆคนนะคะก็ลองเข้าไปที่ true music dot com ค่ะมีให้ดาวน์โหลดแบบถูกกฎหมายด้วยนะคะ ขายของซะอย่างนั้น <laughs> เห็นว่ายังสนุกสนานกันอยู่ค่ะแต่ว่าเราจะร้องเพลงช้ากันแล้วแต่เพลงต่อไปนี้ไม่ให้โบกไม้โบกมือกัน แต่จะน่ารักมากถ้าสมมติว่าใครที่ร้องได้แล้วช่วยกันร้องตามนะคะ